คู่มือการใช้งานระบบหลังบ้านของ IMI เข้าสู่ระบบจาก User ที่เราจัดส่งให้ หน้าแรกส่วนบนจะแสดงข้อมูลต่างๆ User ใหม่ที่สมัครภายในวันนี้ User ทั้งหมดของเรา รายการฝากวันนี้ ยอดฝากวันนี้ รายการถอน ยอดถอนวันนี้ กระแสฝากถอนประจำเดือน สีฟ้าคือรายการฝาก สีส้มคือรายการถอน ทางขวามือจะแสดงรายการฝากถอนล่าสุด ห้า รายการ เมนูสมาชิก หน้าสมาชิกใหม่ จะแสดงรายชื่อลูกค้าของเรา โดยเราสามารถค้นหาข้อมูลลูกค้าได้ โดยการ search ทางมุมขวามือแล้วค้นหา และเราสามารถเรียงรายชื่อของลูกค้าได้ตามหัวข้อต่างๆ และเราสามารถดูเครดิตของลูกค้าที่คงเหลือได้ที่ปุ่มเครดิต หน้าสมาชิกทั้งหมด จะแสดงรายชื่อลูกค้าของเรา โดยเราสามารถสร้างลูกค้าใหม่ได้ โดยไปที่ปุ่มด้านบนขวามือ แล้วเลือกประเภทลูกค้าของท่าน จากนั้นทำการกรอกข้อมูลของลูกค้า โดยจะใช้ในกรณีที่ลูกค้าไม่สามารถสมัครผ่านหน้าเว็บได้ นอกจากนี้ยังสามารถแก้ไขข้อมูลของลูกค้าได้ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคาร คาร์ดของลูกค้า การเปลี่ยนรหัสและข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า และยังสามารถเปิดปิดบัญชีของลูกค้าได้ที่ปุ่มเปิดและปิด หน้ากลุ่มจะแสดงรายชื่อกลุ่มหรือคลาสของลูกค้า ซึ่งจะแบ่งตามกลุ่มธนาคาร เมนูรายการฝาก จะแสดงรายการฝากที่คงค้าง คือการที่ลูกค้าโอนเงินมาแล้วไม่เข้า จะเป็นรายการฝากแบบแมนนวล เมนูรายการถอน จะแสดงรายการถอนของลูกค้าทั้งหมด โดยจะเป็นรายการถอนแบบแมนนวล โดยหากเป็นระบบอัตโนมัติ ระบบจะทำการทุกอย่างเอง เมนูธนาคาร หน้ารายการจะแสดงรายชื่อบัญชีธนาคารทั้งหมดของเรา โดยเราสามารถดูเงินคงเหลือของเราได้ หน้าตั้งค่า เราจะสามารถตั้งค่าได้ว่าลูกค้ากลุ่มไหนจะเห็นธนาคารไหนแบ่งตามกลุ่ม หน้ากำหนดถอน เราสามารถกำหนดยอดสูงสุดในการถอนได้ หน้าอัตโนมัติ หน้านี้คือธนาคารที่จะทำงานอัตโนมัติ ซึ่งเราสามารถสร้างธนาคารอัตโนมัติเข้าไปได้ แต่เราไม่สามารถลบหรือแก้ไขธนาคารได้ เมื่อเราทำการเพิ่ม เราสามารถเปิดปิดสถานะการใช้งานของธนาคารนั้นได้ เมนูข้อมูลย้อนหลัง ข้อมูลธนาคารออโต้ จะแสดงรายการการฝากเงินผ่านระบบออโต้ทั้งหมด ข้อมูล Add Credit จะแสดงรายการการ Add Credit โดยเราสามารถเลือกวันที่ที่จะแสดงได้ตามความต้องการ โดย ไอ ดี ลูกค้า โดยจะแสดงตามวันที่ที่เราเลือก ข้อมูลการฝากถอน จะแสดงรายการฝากถอนเงิน โดยเราสามารถเลือกวันที่ที่จะแสดงได้ตามความต้องการ หรือค้นหาโดย ไอ ดี ลูกค้า โดยจะแสดงตามวันที่ที่เราเลือก แก้ไขธนาคารลูกค้า จะแสดงรายการการเปลี่ยนบัญชีธนาคารของลูกค้า ในกรณีลูกค้าโอนเงินผิดบัญชี และจะแสดงชื่อพนักงานที่ทำการดำเนินการ เมนูคะแนน หน้าสมาชิก จะแสดงรายชื่อลูกค้าที่มีจำนวน point และจำนวน spin มากที่สุด โดยเราสามารถเรียงจากน้อยได้เช่นกัน หน้าเกมหมุน กิจกรรมเช็คอินรับของ โดยเราสามารถปรับเปลี่ยนรูป โอกาส คะแนน และปุ่มได้ หน้าแลกรางวัล ใช้แลกรางวัลจาก point จากหมุนเกม โดยจะแสดงอัตราการแลกเปลี่ยน และเราสามารถแก้ไขข้อมูลได้ หน้าเช็คอิน คือการกำหนดค่า point ของการเช็คอินในแต่ละวัน เมนูประกาศ จะแสดงรายการประกาศที่เราเคยใช้ในระบบ และเราสามารถเลือกทำการ broadcast ได้ทั้งข้อความและรูปภาพ ผ่านกลุ่มไลน์แชทหรือห้อง โดยข้างล่างจะแสดงชุดข้อความทั้งหมดที่เราเคย broadcast ไป เมนูพนักงาน หน้ารายการจะแสดงรายชื่อพนักงานที่มีสิทธิ์ดูแล โดยเราสามารถสร้างพนักงานได้ที่ปุ่มขวาบน และทำการกรอกข้อมูลของพนักงานและสิทธิ์ต่างๆ และกดยืนยัน เมนูพนักงานเซลล์ จะแสดงรายชื่อพนักงานเซลล์ของเรา โดยเราสามารถสร้างพนักงานได้ที่ปุ่มทางขวาบน และทำการกรอกข้อมูลต่างๆของพนักงานเซลล์คนนั้น และเราสามารถดูจำนวนลูกค้าที่พนักงานคนนั้นทำได้ต่อวัน และจำนวนลูกค้าของพนักงานคนนั้นทั้งหมด และมีลิงก์แชร์สำหรับพนักงานคนนั้นๆด้วย เมนู โอ ที พี คือหน้าแสดงรหัสผ่านสำหรับการยืนยันตัวตนการสมัครสมาชิก กรณี เอส เอ็ม เอส ไม่เข้า ให้เราทำการทำรายการผ่านหน้านี้ เมนูแก้ไขบทความ จะแสดงรายการรูปภาพและข้อความในบทความนั้นๆ หรือหน้านั้นๆ โดยเราสามารถเลือกเปลี่ยนข้อความ แก้ไขรูปภาพและความตามต้องการ